ให้ลุงเขาเขี่ยดิน ลงดันไปทางนู้น เนี่ย เขาขุดบ่อแล้วเขาไม่ได้เขี่ย อันนี้เราปลูก ไม้ป่าได้ตั้งเยอะแล้ว ต้นมะพร้าวโตขึ้นหน่อยนี่บ่อปลา ปลาเยอะ ปลาไม่มาทางนี้อ่ะปลาตัวโตเยอะมากเลยโตขึ้นเยอะ ทุเรียน ป้าก็เริ่มโอ้ยหน้าฝนนี่งอกงามมากเลยค่ะ ไหม ใส่ปุ๋ยแล้วอีกรอบหนึ่งเพิ่งใส่เมื่อวัน ปลายเดือนตอนปลายเดือนสิงหาใส่เดือนละครั้งปุ๋ยอะใส่เดือนละครั้ง ป้าใช้ปุ๋ยเดิมนะแล้วก็ ลดใบด้วยฮอร์โมนที่เราหมัก นี่ ออกงามเลยค่ะเนี่ยออกงามเลย เพื่อนๆตามป้าดูนะนี่โตแล้วโตแล้ว โตทุกต้นเลย ต้นนี้ก็งอกงาม ออกใบออกยอดงามมาก เดี๋ยวยังโดนแมงกัดเลย หน้าฝนน่ะงอกงามดี งามทุกต้นเลยนี่ต้นนี้ก็งามเห็นไหมแดดร้อน น้ำเป็นหลักนะเพื่อนๆเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนน่ะ น้ำเป็นหลักเลยค่ะน้ำกับปุ๋ย อันนี้ป้าปลูกแบบบ้านๆนะน้ำกับปุ๋ยเป็นหลัก ดูต้นเล็ก ต้นเล็กต้นกิ่งข้าง ก็งอกใบใหม่นะ งอกใบใหม่ งามทุกต้นเหมือนกันเลย แต่โดนลมพัดนะเอียงเลย นี่ข้างกิ่งล่างเนี่ย รอให้มันโต มีทั้งหมด13ต้น ขึ้นงามหมดช่วงหน้าฝนเนี่ย ขึ้นงามมาก ใบออกงามดี แมงก็หนีแมงน้อย แต่ต้นฝรั่งนี่โอ้โหแมงกิน ต้นเงาะได้แค่นี้12 เดือนแล้ว12เอ้ยเกือบ12 เดือนแล้วเดือนหน้าครบ12 เดือนเงาะ ดูดิไม่โตอะไรเลยเงาะกะ เลยเนี่ยต้นนี้งอกข้างล่างเลย นี่ก็เหมือนกันได้11 เดือนแล้วเนี่ย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า11 เดือนได้แค่นี้ต้นครั้งแรกที่ป้าปลูก คือเรายังไม่รู้หลักไงแต่ครั้งที่สองครั้งใหม่นี้ปลูกเนี่ยคือเจ้าของกิ่งพันธุ์เขามีปุ๋ยมี สอนมาให้ปลูกเราก็ปลูกตามเขาเพื่อนๆดูของป้าแล้ว ก็ลองทำตามเหมือนป้าดูติดตามป้านะ ป้าจะอัปเดต ทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆต้นเนี่ย อะไรชะอมป้าก็เอามาปลูก เพิ่งซื้อมาปลูก เผื่อจะได้กินไปชะอม ดูต้นฝรั่งป้า โดนแมงมันกัดใบเดี้ยงเลย ป้าเลยใช้ยาฆ่าแมลงฉีดเลย ต้นลิ้นจี่ เวียดนาม งอกงามงอกงาม แล้วก็ต้นลำไยอีดอ กำลังโต ต่อมาก็ ต้นเงาะต้นนี้ ก็งอกงามดี กำลังโต ต้นมังคุดก็โต สูงขึ้นแล้ว ทุเรียนต้นนี้ก็ ออกยอดดีเหมือนกัน ต้นเล็กต้นกิ่งกระโดงอันนี้ต้นเล็ก แต่นกกระจิบเนี่ยนกกระจิบไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็งอกใบใหม่นะเนี่ยงอกใบใหม่ ก็ยังไม่ตาย นกกระจิบ ต้นลองกอง หมอนทองต้นเล็กออกงามงาม มังคุดอีกต้นหนึ่งสู้ต้นน้อยไม่ได้ต้นนั้นเลย ต้นก้านยาวก็งอกงามอยู่ เพื่อนๆใช้ปุ๋ยตามป้าใช้นะที่ป้าลงไว้คลิปก่อนป้าบอกไว้ ปลูกต้นไม้สัก ไม้พยุง ลุงเขาไถให้ น้ำลางกอง โอ้ ต้น มูชังคิง มูชังคิงก็งาม ใช่ไหม มูชังคิงใช่ไหม อันนี้พรหมณี พรหมณีดูไม่ค่อยแตกยอดอ่ะ แตกน้อยน้อยพรหมณีงวดนี้ทำไม ดูมันเล็กๆ ไม่ค่อยแตกยอดเหมือน พรหมณี แตกยอดอ่อน ตอนปลูกใหม่ๆดูเหมือนดีดี แต่ก็ไม่ตายหรอกกำลังเต่งตึงอยู่เนี่ยเต่งตึง ต้นมะพร้าว อันนี้ต้นนี้ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่แตกนะกับ แตกดีกว่าพวงมณีอีก พวงมณี แตกสู้ไม่ได้ ขอให้อุดมสมบูรณ์นะนี่ แตกยอดดีเด้อ เนี่ย กิ่งนี้เลยเห็นไหมแตกยอด ป้าก็ถ่ายมาให้ดูให้ เพื่อนๆดู เพื่อนที่ติดตามนะคะมีต้นกล้วยก็สูงขึ้น ต้นไม้ป่าก็ปลูก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาดูคลิปต่อๆกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะที่ชม สวัสดีค่ะ เห็นหน้าไหมเนาะ